สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะพาเพื่อนๆมาดูโรงเรียนสถาบันสอนศาสนาที่เราได้มาเรียนกันนะคะ นี่ก็เป็นโฉมหน้าของเพื่อนๆร่วมห้องนะคะ วันนี้เรามาพบปะสังสรรค์กัน มาพูดคุยมาพบปะกับเพื่อนร่วมห้องสมัยเรียนนะคะ จะให้เพื่อนๆได้ดูโฉมหน้าของเพื่อนๆที่เราเรียนสมัยที่เราเรียนตอนยังเป็นเด็กนะคะ ตอนนี้อายุแต่ละคนก็ไปตามวัยกันนะคะ นี่ก็เป็นเพื่อนร่วมห้องเรียนของพวกเราทุกคนนะคะ วันนี้เพื่อนๆทุกคนสนุกกันจนลืมอายุนะคะ ก็อายุตอนนี้ก็ไม่ต้องมาพูดถึงนะคะ แต่ว่าที่คิดอยู่ตอนนี้ก็อายุแค่สิบห้าสิบหกเหมือนกับตอนสมัยเรียนนั่นแหละค่ะ เพื่อนๆตอนนี้อยู่ในตำแหน่งคุณยายคุณย่ากันเสียส่วนใหญ่แล้วนะคะ คลิปนี้ก็จะฝากเพื่อนๆให้ดูแลสุขภาพของเราให้ดีๆนะคะ นี่ก็เป็นการใช้ชีวิตอยู่แบบอิสลามของนักเรียนรุ่นเก่านะคะ